ฮั่งเส็ง Index ภาพรวมของดัชนีเนี่ยนะครับเพิ่งจะเป็นต้นเทรนด์ของแนวโน้มขาขึ้น เพราะว่าถ้าเราดูภาพรวมจริง ๆ แล้วเห็นไหมครับว่าดัชนีฮั่งเส็งเนี่ยนะครับเพิ่งขึ้นจากจุดที่ต่ำที่สุดคือแถวแถว14,000 จุด เกิดการกลับตัวเรียบร้อยหมดละ เบรกทุกๆ แนวที่เราสงสัยไปหมดแล้วอะครับ สิ่งที่ผมสนใจคือดัชนีมันอยู่ต้นน้ำก็แปลว่าหุ้นในตลาดฮั่งเส็งของฮ่องกงหลาย ๆ ตัวเนี่ยก็ยังอยู่ต้นน้ำของแนวโน้มขาขึ้นรอบใหญ่ ถ้าเกิดว่าคุณอยากลงทุนรอบใหญ่run trend รอบใหญ่เนี่ยคุณจะต้องไปลงทุนที่ฮั่งเส็งของฮ่องกงทำไมไม่อเมริกาล่ะ คุณดูดาวโจนส์ดูสิว่ามันขึ้นมาขนาดนี้ครับ มัน all time high แล้ว all time high อีก ถามว่ามันจะไปอีกได้ไหม ได้ครับ แต่มันจะไปได้อีกเท่าไหร่ หรือมันจะแรงไหม อะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าเกิดว่าคุณจะเล่นรอบใหญ่เนี่ย คุณจะมาเล่นที่ความสูงของดัชนี all time high หรือคุณจะไปเล่นที่ดัชนีกำลังกลับตัว ดัชนีกำลังกลับตัวเนี่ยนะครับ ในฝั่งของฮั่งเส็งของฮ่องกงเนี่ยนะครับเขากลับตัวจาก story อะไรครับเขากลับตัวจาก story หุ้น tech หุ้น tech ของเขาเนี่ยหลายตัวอยู่ต้นน้ำนะครับ และรวมไปถึงหุ้นรถยนต์ EV ด้วย เช่นหุ้นรถ EV อย่างเงี้ย หลายคนถ้าไม่มีข้อมูลก็จะมุ่งไปที่ BYD อย่างเดียว ก็ BYD มันขึ้นไปแล้วอ่ะ คุณจะไปตามเอาอะไรล่ะ หุ้นรถ EV ของจีนเนี่ยนะครับ1ใน 5 โน 1 คือ BYD ไอ้ส่วนที่เหลือเนี่ยนะครับมันยังมีตัวที่กำลังจะวิ่งซ่อนอยู่อีกนะ คุณต้องหากลุ่มเหล่านั้นให้เจอ เพราะถ้ามันไปเนี่ยมันจะไปด้วยกันทั้งหมด หุ้น tech อีกหลาย ๆ ตัวเนี่ยก็ยังอยู่ต้นรอบ แต่ว่าโนหนึ่งแต่ละอุตสาหกรรมของ tech เนี่ยนะครับ ถ้ามันไปแล้วเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นจะต้องตามมันไปอะครับ หุ้นตัวอย่างเสี่ยวหมี่ก็ได้ มันเพิ่งขึ้นตอนปลายปี 24 ที่เองพร้อมกับช่วงที่ดัชนีกลับตัวเห็นไหมขึ้นไปทั้งสองเด้งละ แล้วผมชอบอะไรรู้ไหมหลังจากที่มันเป็นเทรนด์แล้วเนี่ย หุ้นจีนมันจะ run สวย มันจะ run trend สวยแบบนี้คุณดูPop Mart สิ เนี่ยครับ มันจะ run อันเนี้ย12/50 แล้วก็ไปต่อ คุณดูนะครับ ก่อนที่มันจะขึ้นเนี่ย มันจะ sideway ก่อน เบรกย่อไปหนึ่งรอบ new high ย่ออีกหนึ่งรอบแล้วค่อยวิ่ง Pop Mart เนี่ยนะครับซิกแซกอยู่แบบนี้ก่อน แล้วก็เบรกขึ้นไป ตรงนี้ก็เป็นจังหวะจับเข้าหรือใครไม่ทันจริงๆ คุณมาเข้าจังหวะนี้ก็ได้ จะมีหุ้นลักษณะที่อยู่ต้นเทรนแบบเนี้ยเยอะแยะมากมายเลยนะ ในตลาดฮั่งเส็งฮ่องกงเนี่ยถ้าเก็งกำไรไปอเมริกา แต่ถ้าถือรอบใหญ่ลงทุนรอบใหญ่เนี่ยมาหุ้นจีน